Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ผมยูนีฟกลับมากันอีกแล้วกับโปเกมอนรีโว
โอ้โอ
เออไปเราไปเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยว quest
โอเคเข้ายิมไม่ได้เราก็ต้องไปเคลียร์ quest ข้างบนก่อน
เฮ้ยเดินติด
มาไปเราจะต้องไปส่งจดหมายให้คนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในถ้ำ
ตบปะตบเด็กแม่งเลย
ไม่ตบเว้ยขี้เกียจ
โอ๊ยเฟรมเรทตก เฮ้ยบอล
เออเก็บเร็วเราเข้ามา
สตาร์ดัส
เฮ้ย
ว่านกร้อง
คนว่ะคนเฝ้าของว่ะ
เฮ้ยบอล
อ้าวเฮ้ย
ไม่ตีเว้ย
อ้าวไม่ตีเหรอ
เฮ้ยคนนี้ก็มีอ่ะคนนี้ยังเป็นร่างแรกอยู่เลย
เออ วายอ่อนเจอร่างสองแม่มีโบด้วย นี่เข้าถ้ำเราก็ต้องฉีด
โอ๊ย <laughs> ลืมกด
นั่นไง กำลังจะกดฉีดเลย
<laughs>
ไปลั่นลั่นลั่นนี่ฉีดกัน
อี ไหนวะ
ไหน
อยากหาย
เออยาหาย
เดี๋ยว
คือชอบหายาไม่เจอหรือว่าอ๋อนี่ไง
โอ้เอ้ย มีละเจอละเจอละ
ไป กด max refill เลย
ไปตรงบันได
อ๋อติด
ปึก
เออเหมือนเดินติดอะไรสักอย่างหนึ่ง โห
อุ้ยมืดไม่มีแฟลชอ่ะ
เออไม่มีแฟลชแป๊บนึงแป๊บนึงลงไปใหม่ก่อน ไม่ต้องห่วงเราจะเดินตามเพื่อนเอง ไหนเพื่อน
เฮ้ยมีเดวิดอยู่ข้างหน้า
อ้าว โดนตบ <laughs> เอ้ย
<laughs>
มีคนงงทางเดินอยู่นะ <laughs> มาเดวิด อ้าวแล้วเอาตัวขึ้นมาผิด
เออ
ไม่ คอนฟิกชันได้ปะเข้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ อ้าวงงด้วย
เราใส่มาลูก
มันงงตายแล้วเพื่อนโคตรเท่
<laughs>
ไหนเดินเดินเดิน อ๋อ
ตึ๊ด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 
ว่ามันไม่ได้เดินงงหรอกเพื่อน มันเดินไปเดินมาเห็นไหมคุ้นๆว่ะ
อะไรวะ เอ้ยอ๋อแถวเนี้ยดูดูโปเกมอนที่
<laughs>
drop ในนี้นะ
ไหน
มันจะมีสองตัว
อ่าฮะใช่
มันจะมีโปเกมอนผีอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อเรายัง
ที่แบบหายากๆหน่อย
เรายังจับไม่ได้ไว้เดี๋ยวค่อยมาจับเพื่อนไม่เป็นไร
ใช่ เฮ้ยเดินไม่ใช่ทางนี้
ตันเพื่อน เพื่อนพาหลง
<laughs> เดินเดินชิดกำแพงไว้เดินชิดกำแพงไว้
เฮ้ย ปิกาจูก็ไม่มีแล้ว นี่ โอ้โอ้โอ้ชิด
ตัวอะไรใส่แฟลชได้ปะวะเฮ้ยเจอได้แล้ว
เออเออเออนี่ไง เฮ้ย
เยี่ยมืด
มืดอีกแล้วเอ้ยขึ้นขึ้นบนขึ้นบน
อี ได้
ยาหมดไว้
เยี่ยม
เราต้องชิดกำแพงไว้ครับ
ลันลัน
ชิดกำแพงไว้เอ้ยอ่านแน่
เก็บยาใหม่กัน
เผลอไม่ได้เอ้ยเจอ rare candy เพื่อนมายืนตรงนี้เร็ว
วะ ไหนวะ
เร็วเดินมาเร็ว
ส่งสัญญาดิพิมพ์พิมพ์พิมพ์ใน local ดิ
local local เอ้ย
เอ้ยกูเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นยัง เออนั่นแหละ rare candy เร็วเก็บเร็วเอ้ย อ่าเดินตรงกลางด้วยตรงกลางไม่มีละขึ้นบนขึ้นบน
อ่าน เอ้ยทางขึ้นขึ้นซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ย ซ้ายอะไรเพื่อนขวาเพื่อนชิดไว้
ขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีก ขวาขึ้นอีกขวาขึ้นอีก
ขึ้นขึ้นเอาเอาติดติด
ขึ้นอีก เอาติดติด
เอ้ยลงลง
ไอ้ขึ้นขึ้นเฮ้ยมีวอนวอน
เอ้ยเอา <laughs> คน เจอคน
อะไรวะ
โดนตบ
ข้างบนข้างบนมีท่าชาโดว์คอเพื่อน
ว้า ใช่เหรอเพื่อนอุ้ยโคตรเทพนี่เซิร์ฟใส่ก่อน นี่ตายเลย จะไปเอา เฮ้ยท่าเทพ
ก็ด่า
ไหนวะ นี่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 ชาโดว์คลาว โอเค แล้วก็เดินต่อไหนๆก็ต้องสู้อยู่ดีนี่ว่ะ
ว่า
เดินเดินเดิน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ชิดมุมมาเล่นแหละชิดมุมมาเอ้ยเจอบันไดแล้ว
ไหนวะ ชิดชิดเฮ้ยบันได
นี่
โอ้ยมืด
เอ้ยข้างหลังมีบอลข้างหลังมีบอล
เฮ้ยบันไดอุ้ย
ใส่เวฟเพื่อนใส่เวฟ
เดี๋ยว กูเจอแอมบ้า จับแม่ง
เอออ้าว โอ้ยยาหมด ร้าน ร้านก่อน
ยากูก็หมด
นี่เอาแม็กรีเฟลต่อ
ไหนวะไหนบอลวะเฮ้ยเจอบอลแล้ว
หลังเพื่อน ใส่เวฟใส่เวฟ เพื่อนบันไดอยู่ด้านซ้าย
ขึ้นแล้วขึ้นเอ้ยประวังแล้ว
โอ้โคตรรอดแล้ว การที่เรามาส่งจดหมายนี่มันลำบากจริงๆ เพื่อนแล้วเรารับ quest มายังนะ
นี่ รับแล้วดิ
เอาเหรอ เอาเราเพิ่งรู้นะ <laughs> เฮ้ยสตีเวน
นี่
นี่มันไอ้นี่นี่สี่เทพที่เจอคนสุดท้ายนี่
แชมเปี้ยนก็คือแชมเปี้ยน
เออ แหม มาอยู่ในถ้ำเฉย รอดมาได้ไงวะเนี่ย
เขามาศึกษาเรื่องอะไรก็ไม่รู้
รอดจากที่มืดมาได้ไงวะเนี่ย
อาจจะมีแฟลชก็ได้มึง
เออ
หายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ เราก็มีวิธี
ไป
กลับเลยนะ
เดี๋ยว กลับละกูไปก่อน
อ้าว <laughs> ไม่รอเลย นี่ ฮิวฮิวฮิว
เฮ้ย
โอเค
เพื่อน
ฮะ
คุยอะไรจะบอก
เราว้ามาอยู่ไหนวะเพื่อน
มึงมึงไปนั่งเรือกลับมาใหม่เลยนะ
<laughs> มา เมื่อกี้เราวาร์ปไปอยู่ที่ อะไรรัฐโปโล
รัดโบโล
โคตรงงเลย คือลืมลืม save พี ซี ไว้ที่นี่ คืออัดเสร็จปุ๊บก็ลืมเข้า แต่ทีนี้เราก็เข้ายิมได้แล้ว
เอ๊ะตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอ
ฮะ ไหน เฮ้ย บ้านใครอะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อย โอ้โหลุงเต็มเลย
อะไรอ่ะ <laughs> มีแต่คนแก่ไม่น่ามีอะไรมั้ง
เออ ไป อ๋ออ๋ออ๋อ มา ยิมนี้เราจะเป็นยิมที่ เป็น fighter ใช่ เราก็ต้อง
เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้
ใช้พลังจิตในการสู้ โอเค เพื่อน พร้อมแล้ว
พร้อมอะไรวะ
เราพร้อมที่จะตบยิมแล้วเพื่อน
อ๋อ ไป
ไป ไม่อ่านอะไรทั้งนั้นเดินเข้าอย่างเดียว
เอาเข้าไปแล้ว
เอ้ยหมุนโอ้ยเพื่อนโดนดีด เพื่อน
<laughs>
กระเด็นออกมาเลย โอ้แม่งกระเด็นโคตรไกล
กลับเข้ามา
เพื่อนสนุกนะเว้ย สนุกนะเว้ย
เพื่อที่อะไรวะ
เอ้ยหมุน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 
แล้ว มันกระเด็นออกออกจากที่นี่ไปเลยนะ
เออดิโคตรไกล มามามา
ไปนี่เลี้ยวซ้าย
มันมันคือแบบว่าเป็นเหมือนประตูที่แบบ แม่งแบบ
ที่สไลด์
โคตรงงต้องเดินทะลุกำแพงเข้ามา
นี่ชื่ออะไรเพื่อน
ฮะ เออชื่ออะไรวะ
นี่ชื่ออะไร
กูเรียกว่าตัวหมัดแล้วกันเพื่อน
เฮ้ยกูตีไม่เข้าวะ
เฮ้ยเพื่อนมันตีแรงไปว่ะ
<laughs>
<laughs> นี่พลังจิตนะเว้ย
มันตีเร็วกว่ากูอะ
โอ้เพื่อน ตัวกูไม่มี defense เพื่อนตายแล้ว
เราต้องเข้าเข้าออกออกยิ้มเลย
<laughs> ว่างั้นเหรอเพื่อนโอ้โหไม่ตีเร็วมากเซิร์ฟใส่เลย
จริง
นี่แรงแรงอยู่
นี่
ยิงโคนใส่มันยิงโคนใส่นี่แน่นี่แน่ เอ้โอ้โหแม่งไม่เข้ากับ Surf อีก สรุปคือ Surf ดีสุด เอื้อ นี่ Surf ใส่เรียบร้อย เอ้ยเพื่อน
ไงวะ
มีอีกตัวหนึ่งที่สู้ได้ว่ะ
ตัวอะไร
ธาตุบินเพื่อน
เออใช่มึงมึงสบายดิกูไม่มี
นกน้ำ เออนกน้ำนกน้ำไป มาใช้ Wing Attack อย่างเดียว
กูมีแต่อะไรโดโดสักอย่างแหละ
บอกแล้วตัวนี้ดี
กูไม่อยากใช้อ่ะ
นี่ Wing Attack โอ้ยโดน Quick Attack เร็วกว่า
นี่ขนาดตีแบบ super effective เลยเนี่ย
เพื่อนนี่ก็ซูเปอร์แต่ก็ไม่เข้าเหมือนกัน โอ้โหโหดมาก
แสดงว่าเวลแม่งเยอะมากกูกลับไปรักษาก่อนนะเพื่อน
<laughs> กดยาดิเพื่อนมาตายแล้ว เฮ้ย level up ว่ะ
ไป กดทำไมวะ
เออเขาเขากดกัน
เปลือง
ไม่เป็นไรยิมนี้เราเดินเป็น
ไม่เป็นไรกูไม่ต้องเดินออกเพื่อนกูหมุนออก
<laughs> หมุนออก <laughs> ของเขาดีจริงๆมีการเดินอัตโนมัติให้
เพื่อถ่า
นี่โอเค เราเคยเล่นใน Ruby Sapphire มาแล้ว
ใช่เหรอวะ
ใช่ เพื่อนเชื่อดิเนี่ยเดินจะถึงหน้ายิมแล้วเนี่ยโคตรเซียน นี่อันเนี้ยโหช่ำชองเส้นทาง
ว่าถ่า
มา Wing Attack
มาแล้ว
นี่อุ้ยแรงแรงแรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ Wing Attack รอบนึง
เอ๊ะ รอกูด้วย
โอเคไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวกูสู้แทนให้
เดี๋ยว
มากดยากดยา เดินไปด้วยกดยาไปด้วยโอเค
กดทำไมว่าเปลือง
นี่อย่าโดนทีจะตายเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ นี่ มา leader หมาสู้กัน Wing Attack ครึ่งหลอด อุ้ย โดนล็อกตูมว่ะ โห โคตรแรงเหมือนกันเนี่ย เอาว่ะ ตายแล้วตัวหนึ่งเพื่อน โอ้โคตรเทพ มักช็อปว่ะ มักช็อป ตบมัน เออ ตบมัน ครึ่งหลอด
เดี๋ยวกูไม่มียา
เอื้อ knock off ตายเลย มา
กู
starter ออกมา
นิ้ว
นี่ ไอ้โง่สอง <laughs>
ไอ้กูสองวัตถุฟ้า
Surf ใส่มัน ไอ้โง่สอง อุ้ย โดน knock off แรงมาก แต่ไม่เป็นไรเราโหด โอเค
ใช่เหรอวะ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเพื่อน
ไอ้เอาด้วย
นี่ เฮลาคอสเหรอ เฮลาคอสเหรอ Surf ใส่ เอ้ย โห เพื่อน มันเป็นแมลงว่ะ มันเป็นแมลง fighter ว่ะ น่าจะน้ำไม่ค่อยเข้า อุ้ยตายเลย
เออดิ
เพื่อน เหลือสองตัว
ชุบสิเพื่อน
ไม่นะ ไม่ได้แล้ว เราต้องชุบ ชุบขึ้นมา revive starter ขึ้นมา โอเค เอาเคาน์เตอร์ไว้เคาน์เตอร์พลาด เราไม่ได้ตี นี่กด potion พอ โห ขึ้นโคตรน้อยเลย ไม่เคาน์เตอร์อีกแล้ว ไม่เป็นไร กดยาต่อ โอเคเคาน์เตอร์เข้าไป
เพื่อนมันเร็วกว่ากูอะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวกูสู้แทนให้ <laughs> มันสู้แทนได้ปะวะ นี่เคาน์เตอร์หายยัง หายเบื่อยัง นี่ อ้าว โดนตีก่อนเลย
ไอ้โดนทีเดียวตาย
คือแม่ง Surf ไม่เข้าต้อง Tackle ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเกือบตาย Tackle เข้าวะ โอ้โหพอๆกันเลย
เอออยากมีตัวไฟจัง
เพื่อน เออ เอือตาย น้ำคือตาย เอาหมามาสู้ก็ได้ มา
โอ้โหนี่ตีเข้าใช่ไหม
นี่
ไว้แบบ
บิดมัน เออ โอ้โห ดีมาก นี่คือบิดแล้ว บิดแล้วก็ยังเบา บิดมัน โอ้ not very effective คือโคตรเบา tackle ก็ได้ เออ แรงอยู่ แรงอยู่ แรงอยู่
เดี๋ยว
นี่ tackle tackle ไว้
ฟิว ไปเปิดโพชั่นก็ได้
เกือบตายแล้ว หมาตายก่อน เหลือตัวสุดท้ายไม่เป็นไร นี่ แล้วเราก็ชุบไอ้โง่สองขึ้นมา
เอ้ย
นี่ชุบไอ้โง่สองขึ้นมา
กูจะตายหมดแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน กูแทงไว้ให้อยู่เพื่อน <laughs>
เดี๋ยวมันไม่ใช่ double battle นะวะ
โอ้ย โอ้โห ต้องปั๊มยาแล้วอ่ะ ไม่ได้การแล้ว hyper potion เลยแล้วกัน <laughs> คืออยากได้
กูก็ใช้ hyper แล้วแต่กูไม่มียา
อยากได้เวลอ่ะ คืออยากได้ให้ starter ได้เวลอ่ะ นี่ Surf ใส่แม่งเลย โอเค เอาท่าคูออก เอา Quick Attack เข้า โอเค อันนี้ starter ได้ท่าอะไรเนี่ย
เอ้ยจะชนะแล้วเพื่อนใกล้แล้ว
เอ้ย นี่ได้ท่าดินมา ปลาโคนปลาโคน Headbutt เหรอ Headbutt แทน Tackle แล้วกัน โอเค
นี่ชนะไอ้สัส
เอ้ย เพื่อนชนะแล้วเหมือนกันด้วย
โทษค่ะ
ไหนดูเข็มกัดยิมดิ สวยเปล่า
ยากชิบหาย
โอ้ไม่สวยเลย โยนทิ้งด้วยเนี่ย
ไปเพื่อนเล่นกัน
ไป วิ่งออกมาเลย
หมุนติ้ว
โอ้หมุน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 
ไม่ต้องกดเลยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากซื้อของกูจะซื้อของ
เออโอ้สบายว่ะ เอ้ยเลยเลยเลย เลยเลยอ้าวไปซะแล้ว เข้าไปใหม่ก่อน
จะซื้อของ
ท่าอะไรวะเพื่อน
ไปดูเด้
ไหน
ท่า
Bulk Up
บักกลับคือท่าอะไรวะ
เฮ้ย ดีดีดี
ซื้อมาก่อนแล้วกัน
ซื้อซื้อ ดีนะเว้ยเพื่อน ทำไปเล่นไป
ใช่เหรอกูไม่รู้จัก
เออ เป็น buff ของ fighter
อ๋อ
ใช่ แรงเพิ่ม attack
ไปรักษา
เละอะเพื่อน ทีมกูนี่เละมาก แดงเถือกเลย
โคตรยับ
ฮิวน
เอ
โห ไอ้นกนี่แม่งเวลแซงแล้วเพื่อน ไป เราจะต้องไปลุย
สตาร์เตอร์กูเวลยี่สิบเอง
ไป เราต้องกลับที่รัฐโบโลแล้วเพื่อน เราหมดหน้าที่กับที่แห่งนี้แล้ว
โต้งเอากูกลับไปที่นี่มันน่ากลัว
เออทั้งๆที่เราก็ อ้าว อ๋อ ไปถนนสี่ถูกละ ไป ทั้งๆที่
ไป
เมื่อกี้นี้ก็กลับมาด้วย แต่ก็ต้องเดินไปใหม่ แล้วก็ต้องเดินวนกลับมา โคตรเหนื่อย
เออฮะเอ้ยไม่ได้แคสนานต้องสู้ใหม่ไหมวะ
ไปเพื่อน เออว่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงล่ะ
ใช่เหรอเพื่อน
เต็มที่
เอ้ย ฉี่ดิ รออะไร นี่ max repel ตรงนี้ป่าเยอะ เอ้ย ได้ถือเวลเพื่อน ถือเวล เวล starter
ดูหนอน
โอ้โห
เวลหก
โคตรเท่ เวลสามว่ะ Water Gun ก็พอละ แล้วแม่งมีตั้งสี่ตัว
กูกูเหนื่อยเลย
โอ้โห ขอบคุณมาก ยิง ยิงรัวๆเลย มายิง ยิง Water Gun ก็พอแล้ว ไม่ต้อง Surf หรอก นี่ Water Gun ไหนโคตรเทพอ่ะ หมดยัง ตัวสุดท้ายแล้วนะ เน่ Water Gun ใส่
เอาเอาตัวนี้
โอเค
เก็บเห็ดด้วยแม่งเอาเก็บไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เก็บแล้ว เออ
มีเห็ดมาเก็บไม่ได้
อ๋อ ไปวิ่ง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 
มีความรวดเร็วเฮ้ยบอล
เฮ้ยบอลเฮ้ยบอล spawn ใหม่เหรอ โห
เออ
โคตรเท่โคตรเท่นี่วิ่งวิ่งวิ่ง อ้าว
อ้าว
วายเพื่อนลาก่อน ไป ขึ้นข้างบน
กลับขึ้นไป
เฮ้ยเก็บเบอร์รี่ก่อนหมันไส้ นี่
ขโมยเบอร์รี่ที่ร้านไหม
ผ่าน เออขโมยหน้าร้านแม่งไป ลุยลุยลุย
โอรันเบอร์รี่เพิ่มเลือด
ไอ้นี่ไอ้นี่ดีเบอร์รี่ที่เป็นอะไรอะคันตัสเบอร์รี่อะอันนั้นดี
ได้ ไปทำอะไรวะ
เพิ่มเลือดตอนเลือดสีเหลืองอะ เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ว้าเราก็ถึงรัฐโบโลแล้วอู้
เย่ ไปไปหาพ่ออีสตีเวน
เออ
มันอยู่ไหน
ที่ศูนย์ใหญ่ ศูนย์ใหญ่นะวะ
ไปขึ้นไป
เออ แม่งโคตรหลง
รวยนักนึงไง <laughs>
เออดีแล้วเพื่อนมันอาจจะให้ตังเรา
เอ้ยดูดูเห็นเห็นเห็ดไหม
เออ โคตรเท่ป่ะ
ไม่ให้ตังค์อ่ะดิ
เออมันไม่ให้ตังไง โหแล้วแม่งอยู่ซะสูงเลย
อ่า
มีลิฟต์ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว ถึงยังวะถึงแล้ว
เออถึงแล้วถึงแล้วนี่มิสเตอร์สโตน
มิสเตอร์สโตน
ต้องไปคุยข้างๆวะ
ไปผ่านโต๊ะก็ได้
<laughs> อ๋อคุย คุยข้ามโต๊ะได้ โอเค
อ๋อ ให้เอาอะไรสักอย่างไปให้เพื่อนที่เซเลเทพอต
โอเคเซเลเทพอร์ตอยู่นะวะ
นี่ นี่เมืองยาว
ตรงนี้อ๋อ โอ้ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย
ๆใช่
ไป
ผ่านหน้าไหม
เออดูท่าทางจะเดินเดินไกลมากเราไปข้างล่างก่อนดีกว่า เออ
ไปอ้าวเดินกลับขึ้นมาทำไม
เดินผิดเดินผิดเดินผิด มา เออ
ชึบ
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง โอ้ย
ชึบ
จะบอกตึกนี้ว่าให้ทำลิฟต์ไว้
<laughs>
มา เรามาจบคลิปกันดีกว่า เราก็ผ่าน success แล้วหนึ่ง quest แล้วก็หนึ่งยิมอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
ใช่
Subscribe และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับแหม part นี้นี่โคตรมันเกือบหลงถ้ำแล้วแม่งไม่มีท่าแฟดไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Now I'm on the outside.